เว้ยไม่มีตังค์ให้ เอาไอ้ไรไอ้ไว้ ไม่มีตังค์ให้มาขอทานเลย <laughs> มา มาขอทาน ดูดู ก็บอกว่าไม่มี ไม่มีของให้ไม่มี เออกินข้าวตอนเย็นเลย น่ะน่ะนั่ง แตกหมด โอ้ย พอเลยไปไปไป ฉลาดหน่อยดิ ขอมือหน่อย มาขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ เออขอมือ ขอมือ โอ้ยมาแล้ว